Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกว่าแมทก็ได้นะครับอ่ะก็ทุกคนน่าจะได้ดูไปแล้วนะครับ ว่าเป็นตัวละครตัวอะไรนะครับ ที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ New World ตัวต่อไปนั่นเองนะครับ ก็คือซาฮาระนั่นเองนะฮะหรือว่าที่เราชินกันว่าจาฮาร่านั่นเองนะครับ คือตัวเดียวกันนะ ก็เป็นชื่อทาง Official นะครับ ให้มาแล้วเป็นซาฮาระนั่นเองนะครับอ่ะก่อนที่จะแวะไปพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เราไปชม teaser กันอีกรอบนึงดีกว่านะครับว่าเขาคือใครหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีเสียงพากย์เป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ไปชมกันเลย
넷마블.
Seven Knights อืม เป้าหมายของฉัน มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะอย่างนั้น ฉันจะต้องฟังคำตอบจากปากนายให้ได้ เตรียมใจไว้เลย คืนนี้ ฉันจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
อ่ะก็จัดกันไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บเลยนะฮะ ก็จาฮาร่านะครับ ถ้าจะพูดตรงๆแล้วก็คือเป็นตัวละครที่ข้ามมาหลายตัวเหมือนกันนะฮะ อ่ะเราแวะไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันข้ามตัวละครอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าจริงๆเรื่องข้ามตัวละครอะไรเนี่ยมันมันก็อาจจะไม่ได้มีผลเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวของจาฮาร่านะ เพราะว่าอ่าที่มีผลจริงๆอ่ะมีแค่ตัวเดียวนะครับของจาฮาร่านะ แต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราแปะไปดูกันนิดนึงนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างในเกมนี้นะครับที่ยังไม่ได้เข้ามานะฮะ ก็ เออแป๊บนะฮะผมหาก่อน ปึ๊บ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 นะครับ อ่ะโอเคนะฮะเจอแล้ว สีเขียวคือตัวละครที่เข้าเซิร์ฟเวอร์เราแล้วนะครับ สีขาวคือยังไม่ได้เข้านั่นเองนะฮะจะเห็นว่าจาฮาร่าหรือซาฮาระนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ซะ นะฮะฮาระนะฮะอ่าซาฮาระนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวละครที่ข้ามนะครับ ลองนับเล่นๆดูทั้งหมดนะฮะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวนะฮะ ถ้าจะนับแบบจริงๆเลยก็คือ สิบ ตัวละครที่ถูกข้ามมานะครับ แต่ว่าตัวละครที่ส่งผลกับ story หรือว่าเนื้อหาของเกมเนี่ย จริงๆแล้วคือมีแค่โค้คนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆลอง กดกลับไปที่ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ที่ต้นของ teaser ของจาฮาร่านะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเปิดคลิปมาปุ๊บจะมีเสียงฟันชึบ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 แล้วก็มีเสียงเหมือนของตก แล้วเพื่อนๆจะเห็นฉากแรกก็คือมันจะมีมืออยู่กองกับพื้นนะฮะ อ่า นั่นแหละฮะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่กระทบกับ story เล็กน้อยนะฮะอ่าส่วนนอกจากนั้นนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวซาฮาระเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าไทม์ไลน์ตัวละครตอนนี้นะครับสำหรับมิเลียกับเกลิดัสน่าจะใกล้เข้ามาแล้วในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเตรียมกับอาจจะรองรับกับปราสาทใหม่ในอนาคตนะฮะตอนนี้เขาจะแจกเป็น gem Dark Knight ใช่ไหมครับก็อาจจะมีการนำแจกตัวละครเหมือนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในอนาคตก็ได้อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับ อ่า ไทม์ไลน์ตัวละครนะครับโอเคสำหรับพ่อหนุ่มหน้ามนนะครับจาฮาระหรือซาฮาระเนี่ยแหละนะต้องใช้เวลาปรับตัวในการเรียกนิดหนึ่งเลยนะ ก็เป็นตัวละคร buff นะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ย
날 멈추는 건 오직 나뿐이야.
เป็นตัวละครที่ skill เกลือมากๆในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับไม่ว่าจะออก skill อะไรก็ค่อนข้าง จะ อ่าไม่ค่อยดีคือจริงๆมันก็เป็น skill damage ที่ดี skill หนึ่งแหละแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวละครอื่นในทีมแล้วเนี่ยเราจะให้ตัวละครอื่นในทีมออก skill จะดีกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ ซาอ่าซาฮาระนะครับเป็นตัวละคร buff ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีที่มี buff ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็คือ นะครับอ่ะนี่นะฮะ มันจะมี buff นะครับอันแรกคือเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น buff ที่เมื่อก่อนนี่จะเป็นของไอรีนของไอรีนจะเป็น buff สามสิบ ห้าสิบ ใช่ไหม ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับได้เปลี่ยนมาเป็นใช้ของจาฮาร่าแทนนะครับซาฮาระเนี่ยจะมี buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ อ่าออกเสียงสลับไปเป็นซาฮาระกับจาฮาร่าไปไปประมาณเนี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขอเวลาปรับตัวนิดหนึ่งนะฮะ เกราะ turn สี่ turn เนี่ยคงไม่มีในเซิร์ฟเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าอาจจะมี passive อย่างอื่นเพิ่มเข้ามาแทนนะครับหรืออาจจะมีซอมบี้นะครับคือตรงนี้ฮะข้างล่างสุดนะครับเป็น skill ติดตัวนะครับอันนี้คือการเป็นซอมบี้นะครับเลือดชีวิตด้วยเลือดเหลือศูนย์นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ New World ของเราเนี่ยตอนนี้มันไม่มีซอมบี้เซิร์ฟเวอร์ New World ของเราตอนนี้มีแค่ Berserk นะครับ Kris เนี่ยเป็น Berserk นะ Berserk คือเลือดหมดปุ๊บจะเลือดเหลือหนึ่งแล้วก็เป็นอมตะต่อเลยนะครับแต่ซอมบี้คือซอมบี้คือตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็จะมีกำหนดว่าเกิดใหม่ด้วยเลือดเหลือหนึ่งหรือเลือดเหลือศูนย์ถ้าเกิดใหม่ด้วยเลือดเหลือศูนย์เนี่ยก็คือพอ turn หมดปุ๊บมันก็จะตายไปเลยหายไปเลยแต่ถ้าเลือดเหลือหนึ่งนะครับพอเร่ง turn หมดมันก็จะยังไม่ตายมันจะเหลือหนึ่งเลือดหนึ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คิดว่าจะฮาระเนี่ยน่าจะมี ตายเกิดเป็นซอมบี้นะครับไม่ใช่ Berserk นะแต่เป็นตายเกิดซอมบี้เพราะว่าที่หวังได้เพราะว่าเขาคงจะเริ่มเอา skill ที่เป็นอ่า signature ของตัวละครได้กลับมาเรื่อยๆแล้วนะครับคงไม่ทำแบบว่า เอ่อ Berserk ไปหมดนะแทโอก็ Berserk Kris ก็ Berserk อะไรแบบนี้นะครับคงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะฮะ น่าจะมีตายเกิดแล้วก็เป็นซอมบี้ได้นะครับอาจจะสี่ turn หรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูนะครับก็ถ้าสี่ turn ก็ถือว่านานนะลองนึกสภาพ Kris นะครับอ่ะใช่ไหมฮะอืม แล้วก็ซาฮาระนะครับมี buff อีกสองอย่างนะครับก็คือ buff กายภาพที่พูดไปเมื่อกี้อีกอันนึงคือ buff เพิ่ม Special Basic Attack นะครับหรือผลโจมตีให้กับทีมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาจะเอาเข้ามานะเขาคงยังไม่เอาเข้ามาแบบนี้แต่เขาอาจจะเป็นเพิ่มแถวหลังนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพิ่มให้ธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้มากกว่าเขาคงจะไม่ เอาตัวแรกเข้ามาปุ๊บแล้วก็ buff เป็นทั้งทีมเลยแบบแบบนั้นนะนะผมคิดว่าเขาคงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าต้องรอลุ้นดูว่าจะมีหรือเปล่าถ้าเกิดมีตัว buff Special Basic Attack เข้ามาสักตัวเนี่ยจะทำให้ ตีติดเลขฟ้าเนี่ยแทบจะเกือบตลอดเลยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้จริงๆมันก็ติดบ่อยอยู่นะเอาตรงๆแล้วมันก็ติดบ่อยนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นบ่อยๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดแบบเออมันก็บางเกมมันก็ไม่ติดนะ คือมันจะติดบ่อยฮะ ถ้าเกิดตัวละครของอัศวินเนี่ยอยู่ฝั่งขวานะฮะ ถ้าอยู่ฝั่งขวาเนี่ยติดบ่อยๆนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ อะไรแบบนั้นนะฮะ ส่วน skill อีกสอง skill นะครับ จะเป็น skill damage สอง skill เลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาอะไรนะครับ แล้วก็มีเร่ง turn นะฮะ ส่วน skill away นะครับ จะมีสถานะหมดสตินะครับ ก็คือเขวี้ยงมอไซค์ใส่นะครับ skill นี้นะ เดี๋ยวเราเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีแรงตามเลือดด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอแรงตามเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆน่าจะเอากลับมาในเซิร์ฟเวอร์เราได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย damage มันก็ไม่ค่อยแรงกันเท่าไหร่นะครับ คือตีกันหลักหลักหมื่นใช่ไหม แต่ว่าเลือดมันหลักแสนนะครับ ตีไปก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเอง ถ้าเพิ่มประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดได้เนี่ยก็จะแจ่มมากเลยนะครับ จะช่วยให้เราสร้าง damage ได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะฮะ อ่ะ ก็ที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรนะครับ Special Basic Attack ของจาฮาร่านะครับ จะเป็นห้าม heal หนึ่งครั้งนะครับ อาจจะจะฝัง debuff นะครับ ทำให้ตัวละครอีกฝ่ายนั่นนะมัน heal ไม่ได้ครั้งหนึ่ง heal ไม่ได้ครั้งหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์เราก็ดูเฉยๆ เพราะว่าไม่สิต้องบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มมีตัวที่ใส่เกราะเลือดแล้วใช่ไหมเกราะเด้งเลือดจะมีอีวาน มีซีซ่าใช่ไหม แล้วก็อาจจะมี Kris ใส่แหวนดูดอ่าใส่ gem ดูดเลือดบ้างเป็นบางตัวคนนะครับ มีอยู่สามตัวที่จะมีใช้เด้งเลือดเป็นหลักนะ ส่วนตัวอื่นๆก็อาจจะใช้เด้งเลือดบ้างบล็อกบ้างใช่ไหมครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของห้ามฮิวหนึ่งครั้งเนี่ยนะ อืม ก็คิดว่าน่าจะต้องโมใหม่เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า skill ของเซิร์ฟเวอร์เรากับเกาหลีเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะปรับใหม่เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนหนึ่งเราแวะไปดู skill ของจาร่านิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า ไปดูนักแง้นมอไซค์กันฮะ
네 모두 내 거다. 네 모두 내 거다. 처리 완료. 처리 완료. 질주의 시간이다. 날 막지 마. 그럼 달려볼까? 뭐, 이 정도지.
อ่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตา skill ของจาฮาร่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดูเอฟเฟกต์ดูแบบน่าจะกระแทกหน้าแรงอยู่นะ แต่ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็เป็น skill ที่ค่อนข้างเบาเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่เบาหรอก แต่ว่าตัวละครที่เป็นตัว buff อ่ะเขายังทำของกันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ทำ status ทำ item ทำต่างๆยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ มันเลยทำให้รู้สึกว่าตัว buff ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ของ full แล้วนะครับ แม้แต่จะเป็นตัว buff ก็สามารถสับหน้าสั่นได้นั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับซาฮาระนะครับ ก็มาคุยกันคร่าวๆ เล่นๆกันประมาณนี้แล้วกันนะว่ามันมีหน้าตาอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลง arena เล่นๆกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันสั้นจนเกินไป แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะครับ ก็มาแวะมาลงคลิปดู ตอนนี้ arena อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างฝืนเหมือนกันนะครับ ในการเล่นในช่วงนี้นะ ค่อนข้างลำบากมากนะครับ ก็มีแพ้ชนะสลับไปสลับมาเลยนะฮะ อ่ะ ก็มีวัดดวงวัดอะไรบ้างนะครับ ทีมที่ใช้นะครับจะเป็นทีม damage เวทนะครับผมใช้ผมเริ่มลองเอามาใช้เฟรยาแล้วนะครับเพราะว่าเบื่อโคแล้วนะครับใช้โคเหนื่อยมากนะครับนานแล้วนะครับมาใช้เฟรยานะครับเป็นตัว damage นะครับตัวเปิดจะเป็นทาราทาราเนี่ยจะมี skill splash นะครับเวลาตีติด special basic attack นะ splash สามตัวแล้วก็ เร่ง turn ได้นะครับจาฮาร่า นี้จะเป็นตัวยืน buff special basic attack ให้กับทารากับเฟรย่านั่นเองนะครับ พาอีนะครับตัวนี้เป็นตัวลดเกราะนะครับของทีมนะฮะส่วนไอรีนนะครับไอรีนเพิ่งรีเมคมานะครับมีสถานะค่อนข้างสูงแล้วก็จะช่วย buff effect speed นะครับให้กับแถวหลังทำให้ ทารากับเฟรย่าผมเนี่ยตีติด speed ตลอดนะครับอ่ะก็ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับขำๆนะฮะอย่าอะไรมากนะครับกับ arena ของเกาหลีผมนะฮะ <laughs> มา เปิดมาก็ไม่ติด special แล้วโอเคติด บึ้มนะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่าแถวนี้ของเขาค่อนข้างแน่นนะผมก็พยายามเร่ง damage ได้สุดสุดแค่นี้นะ <laughs> โอเคมีคนตายนะครับเราได้ยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอืมนี่แหละโดนเข้าไปนะครับบาดเจ็บหนักนะฮะ ยิงนัดแรกไปติดเกราะอยู่นะฮะรอบสองนี่ซ้ำเต็มดอกนะ อีกฝั่งใช้ทรูนะครับจริงๆทรูเนี่ยมันจะ ดีกว่าเฟรย่านิดหนึ่งนะแต่ skill มันจะออกแนวคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเราเลือกใช้เฟรย่าเพราะว่าเพราะว่าเราชอบไงแค่นั้นแหละนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเฟรย่าสับ skill awake ต่ออีกนะครับคุ้มๆเลยแล้วก็เดี๋ยวยิงติด speed ด้วย เออนะฮะ ติด speed นะครับโอ้โหไม่ติด special ฮะทรูธมันมี cap เลือดนะครับทำให้เราไม่สามารถยิงทีเดียวตายได้นะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ทะลุ cap เลือดมานะครับ อ่ะเนี่ยจะฮาร่าได้แวนด้วยค่าทรูธได้เป็นไงล่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นโยรางนะครับโยรางเนี่ยจะมี skill เร่ง turn ช่วยนะครับอีกสอง turn นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่า ตอนนี้คนเริ่มมาเล่นไอรีนด้วยมันทำให้มีตัวซอมบี้สองตัวในทีมนะครับทั้งซาฮาร่าทั้งไอรีนนะครับก็โยรางจะช่วยเร่ง turn ได้นิดหนึ่งนะฮะ แต่ผมถ้าจะแยกแล้วล่ะนะครับ คือจังหวะ คือเกาหลีมันจะเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม มันจะมีแหวนชุบครับทำให้ทุกตัวเนี่ยสามารถเกิดใหม่ได้นะครับถ้าเกิดใครมีแหวนชุบเยอะๆนะ ทำให้คนที่มีแหวนชุบเยอะเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเห็นเนี่ยผมเปิดมาเนี่ยผมยิงไปตุ้มเดียวเลยผมได้เปรียบมากๆถูกไหมฮะแต่มันกลายเป็นว่าพออีกฝ่ายชุบขึ้นมาเนี่ยเกิดใหม่ขึ้นมาเนี่ย เขาสามารถสวนกับผมได้ซึ่งผมเนี่ยมีแหวนชุบไม่เยอะมีน้อยเลยแหละนะฮะก็เลยใส่พวกตัว buff ไปอยู่นะครับทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้มันกลายเป็นว่า พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้แล้วเพราะว่าผมใช้ skill หลักไปแล้วอะไรประมาณนี้นะนะครับอ่านี่คือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมันจะเป็นประมาณนี้ คือ เอาจริงๆก็ใส่แหวนชุบกันเกือบทั้งทีมอะนะ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะครับ <laughs> ซะส่วนใหญ่นะ เออ แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ผมตอนนี้ผมใส่แค่ ไอรีนกับพาอิมั้งนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แหวนชุบนะฮะ อืม เด้งเข้าไปนะครับ อ่า แรงอยู่นะครับ ได้ไปสอง turn ก็ต่อเลือดได้เยอะพอสมควรนะ
날 막지 마.
แล้วก็มีแถมเร่ง turn ให้ turn หนึ่งนิดนึงนะฮะ <laughs> อ่า อีกฝ่าย skill ค่อนข้างเกลือนะครับ เป็นตัว buff ออก skill แต่ว่า ถ้าตัว buff ของถึงก็แรงเหมือนกัน ทำเป็นเล่นไป โต้ไปนะฮะ สวยนะฮะ ตุ้มนะครับ ไม่ตายไว้ติดบล็อกด้วย โอเค สวยซ้ำ มีคนตายแน่นอนนะฮะ เอ้ย ไม่ตาย เลือดหนึ่งเฉย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแหวนเลือดเหลือหนึ่งนะฮะ เป็นการแก้พวก skill ลูกโซ่ได้นะครับ ทำให้โดน skill ลูกโซ่ทีเดียวไม่ตายนะ อืม แต่ว่ามันก็มีของแก้อีก คือแหวนทะลุเลือดเหลือหนึ่งนะครับ ก็อยากให้เอาแหวนพวกนี้มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์เราเหมือนกันนะ มันจะได้มีลูกเล่นมากมายหน่อยนะครับ ของบ้านเราจะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่แบบนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เฮ้ย โอเค คือ คือเรามารีวิวซาฮาระไง เออ เขาก็เลยแบบโชว์อะไรเงี้ย จริงไม่หรอก จริงๆแม่งออกบ่อยอยู่อย่างนี้แหละนะฮะท่านผู้ชม อารมณ์มันเหมือนสไปซ์บ้านเราอะ ถ้าใครเล่นเมื่อก่อนอะ สไปซ์อะ ออก skill รัวมากนะครับ ถ้าตอนนี้ก็เอาเป็น Kris ก็ได้อะ คือแบบเราไม่ได้ต้องการให้ Kris ออก skill ใช่ไหม แต่มันก็จะออกรัวๆอยู่นั่นแหละนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวก็ตายก่อนนั่นไงหมดทีม เอาติดน้ำแข็งสวยละ ดันมาติดครบทุกตัวอีกเวรกรรมจริงๆ เออ ไม่ทัน skill หมุนไม่ทัน โดนซ้ำสองห้าเลย โอ้ยหายหมดนะครับ อุ้ย เอาเกตไอรีนเต็ม แย่แล้ว ตอนนี้เละฮะ ไงล่ะ เจอแง้นมอไซค์ทีเดียวนะครับ <laughs> เออ เออ เจ็บ เออ เหลือซอมบี้สองตัวนะครับ <laughs> อย่างถ้าเกิดเป็นบางคนน่ะ เขายังไม่ค่อยใส่พวกของเร่ง turn หรือของลบ buff มาก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ จะเสียเวลาในการฆ่าซอมบี้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็คงฆ่าได้แหละนะ เพราะว่าเขาเหลือสี่ตัวนะครับ แล้วก็ทูธมี skill awake ด้วย skill awake ของทูธรู้สึกจะเป็นลบ buff หรือเร่ง turn เนี่ยผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ละนะฮะ เล่นเกาหลีต้องใช้ความจำเยอะมากนะฮะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจำนะครับ ก็สามารถโหลด เค อาร์ Book นะฮะที่ผมทำเองนะครับ ไปเล่นประกอบได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้กับ พี ซี เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่เป็นแอปในมือถือนะ อืม ใครที่เป็นสายเล่นในคอมนะครับ หรือว่ามีคอมนั่งเล่นด้วยก็สามารถเปิดดูประกอบได้นะครับ ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับโดนท่านี้นะ เออ อ่ะยังไม่หมดนะครับเหลืออีก turn หนึ่งนะ buff กับพริบแล้วช็อตจึ๊กนะฮะ เอ้ยไม่แน่เราออก skill บนนั่นแหละ skill นี้เป็น skill ที่เทพมากเลยนะของไอรีนนะครับมีสองสถานะนะช็อตกับคานะครับ ติดไปนั่นไงติดหมดทีมฮะแต่ว่า buff หมดแล้วนะครับอ่า เสียดายจังนะครับเรียบร้อยอันนี้คือซอมบี้นะครับที่ผมบอกซอมบี้เลือดเหลือศูนย์นะครับซอมบี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเกิดมาตายแล้วเกิดมาเลือดเหลือศูนย์นะครับฮิวไม่ได้นะครับอะไรแบบนี้นะครับคือซอมบี้นะฮะ อ่าโอเค หลังจากขึ้นมาสี่พันสามแล้วเนี่ยมัน skill ผมก็จะไม่ค่อยแรงละถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะแรงมากถ้าอยู่สามพันหกเนี่ย skill ผมแรงมากยิงทารายิงระเบิดบางคนเนี่ยทีเดียวก็ตายเลยเหมือนกันนะ อ่าได้ออกซ้ำฮะ จริงๆค่าจุดอ่อนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยคือหรืออัตราออก skill ของเกาหลีเนี่ยมันควบคุมได้เยอะกว่าบ้านเรานะ คือไม่รู้ว่ามันมีค่าแฝงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการที่เรายัดจุดอ่อนไปเยอะๆเนี่ยมันช่วยในการออก skill ได้สูงมากนะครับ หมายถึงออกเปิดครั้งแรกนะแบบมาถึงเนี่ยเปิดเลยเนี่ยเฟย่าเนี่ยเฮ้ยโอ้ติดแข็งหมดเลยเหรอบ้าจริงนะฮะ จริงๆผมก็มีต้านนะช่างมันเถอะ <laughs> อ่ามันก็จะช่วยจังหวะแรกเนี่ยเปิดมาตัวละครที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันมักจะออก skill จริงๆนะครับแต่ว่า พอเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ออกหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามหรอกมันก็จะมีโยกไปตัวอื่นบ้างนะครับอืม แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าอ่าตัวที่ใส่จุดอ่อนเยอะๆเนี่ยมันออก skill จริงๆนะฮะ โอ้ยเละเลย ผมว่าผมยัดต้านน้ำแข็งมาหลายตัวแล้วนะเออแต่เฟย่าผมไม่มีต้านน้ำแข็งนี่ว่าใช่ ก็เลยซวยไปนะครับมีแค่เกราะต้านน้ำแข็งนะครับ อ้าวแต่ยังไม่ตายนะฮะเราเลือดเหลือหนึ่งไว้แต่น่าจะตายแล้วล่ะ เออ เรียบร้อยนะฮะ ของเกาหลีเนี่ยมันจะมีพวกตัวสลับเลือดด้วยอ้าวทรูธอีกฝ่ายติดสถานะแล้ว พวกตัวสลับเลือดด้วยนะครับเช่นแบบออก้าใช่ไหมจะตายปุ๊บจะแลกเลือดกันนะฮะอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจมากๆที่บ้านเรายังไม่ค่อยมีเนาะ
네 목은 내 거다.
เหลือแก๊งซอมบี้อีกแล้วไม่น่าไหวหรอกนะครับ <laughs> อีกฝ่ายมี skill ลบ buff นะครับเป็น skill มิดเวกนะที่บ้านเรายังไม่เข้านะ ผมนี่ค่อนข้างเสียเปรียบกับพวกที่มีมิส skill หกดาวมากเลยจริงๆเขาก็มีกันหมดอะนะแต่ว่าผมยังไม่มีไงนะฮะ ถ้าเปย์อ่ะมันสามารถเปย์ได้แค่ skill ที่มันเป็น อีกอันนึงอ่ะไม่ใช่อันนี้อ่ะนะฮะ ก็เลยแบบลำบากพอสมควรเลยนะครับอยากได้มากเหมือนกันนะ skill หกดาวเนี่ย เออเรียบร้อยนะฮะ แม่เหลือเด็กแง้นนะฮะเราเรามารีวิวเด็กแง้นกันต่อนะฮะทำอะไรได้ฮะตัวเดียวนะฮะ <laughs> เออเออเออ เฮ้ยแต่อย่างน้อยเปิดมาตาแรกผมก็ชนะโชว์นะท่านผู้ชมนะฮะ
뭐 이 정도지.
ติด stun ฮะ skill Awake ของจาฮาร่าเนี่ยจริงๆแล้วน่าสนใจอยู่นะครับคือมันมี stun นะ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะสามารถหักลบได้นะครับ ไม่ใช่การันตีนะ โอเคน่าจะโดนเร่ง turn แล้วนะ skill นี้ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่นี่หว่าอีก skill หนึ่ง โอเคหมาเกาเร่ง turn จึ๊กเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเฟนริวจะเข้านะตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นนะครับหมาเนี่ยเฟนริวนี่แหละนะกระโดดแงบๆนะนอนเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ นึกว่าน้อนจะเข้าซะอีกนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะฮะ รู้สึกจะ fail สองทีแล้วเพราะน้ำแข็งนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมคงต้องไปปรับ หาช่องต้านน้ำแข็งให้เฟรย่าจริงๆจริงๆแล้ว
천상의 빛이여, 검이 되어 빗발쳐라.
เห็นไหมเฟรย่าออก skill ก่อนตลอดเลยนะครับ โอ้ยติดเลือดละหนึ่งนะฮะผมไม่ได้ใส่แหวนทะลุหนึ่งนะสำหรับเฟรย่านะครับ เพราะว่า item ผมที่ค่อนข้างจำกัดเหมือนกันก็พยายามปรับเท่าที่จัดได้อยู่นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเกาหลีนะครับบอกเลยว่า ลากเลือดมากแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยมันต้องทำเยอะมากๆเลยนะฮะถ้าแบบ คือมันต้องเก็บเล็กผสมน้อยฮะเช่นไปทำตรงจุดนี้นะครับเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา ห้าสิบ เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะไปทำตรงจุดนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงตรงนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะมันต้องทำหลายส่วนมากประกอบประกอบประกอบกันนะครับเพื่อให้ทำให้เราทีมของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะอ่า
더 이상의 세계는 없어.
อย่างเช่นระบบลงทะเบียนเนี่ยหรือคอลเลคชันการสะสม item ต่างๆเนี่ยคือเราต้องไปเก็บ item มาทุกอย่างเลยนะครับเกือบทุกอย่างในเกมเลยนะพวกของทั้งไม่ top ทั้ง top นะครับแล้วก็ต้องมาทำเป็น awake บวกห้าเก็บเอาไว้ใน ผมขอใช้คำว่าสมุดแล้วกันนะเอามาเก็บไว้ในสมุดระบบลงทะเบียนเนี่ยนะเอ่อยิ่งมีเยอะก็ยิ่งได้พอยเยอะได้พอยเยอะก็เอาไปอัพแต้มได้เยอะนั่นเองนะครับไปอัพ skill แปลกๆได้นะครับเช่นตีหนึ่งเป้าแรงขึ้นตีห้าเป้าแรงขึ้นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะฮะซ้ำเข้าไปนะครับเอ้ยโดนโต้เอ้ย อ๋อไอรีนตายไปแล้วว้าวไอรีนตายก่อนชาวบ้านได้ไงวะเนี่ย สงสัยโดนลบ buff ไปนะฮะไม่ได้ดูเหมือนกันอ่าเรียบร้อยนะครับติดสองสถานะ แล้วก็สถานะของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าแต่ละสถานะนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยนะมันไม่ใช่ว่าแค่ติดช็อตติดชาติดมึนก็จะยืนเฉยๆแค่นั้นนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์แฝงเพิ่มเติมด้วยเช่นฮิลไม่ได้โดนลดเกราะพลังโจมตีลดลงอะไรแบบเนี้ยเออมันจะมีเอฟเฟกต์แถมเข้ามานะเป็นข้อที่น่าสนใจมากทำให้ทีมสถานะเนี่ยน่าเล่นมากๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องปรับ buff สถานะให้ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยให้มันนานขึ้นก่อนนะครับสอง turn รู้สึกมันน้อยมากเกินไปนะฮะไม่ส่งผลต่อเกมเลยนะ เออ มันก็ส่งผลแหละส่งผลนิดหน่อยนะ
자비는 여기까지.
จริงๆเพิ่มไปสักสี่ turn ยังได้เลยสี่ turn หก turn เนี่ยผมก็ว่าไหวอยู่นะ เออนะฮะ ผมออก skill พลาดไปหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเก็บได้หนึ่งศพนะครับ
발을 자처하는구나.
ซ้ำเข้าไปนะครับโอ้ยโดนจาฮาร่า เฮ้ยถ้าติดน้ำแข็งหมดทีมอีกนี่ จบอีกแล้วนะ อ๋อรู้สึกเจอทีมสไปซ์ไม่ใช่ทีมสไปซ์ทีมเกลิดัสบ่อยมากบ่อยขึ้นนะ
상 상이 아니야.
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมยังไม่ได้อัพต้านน้ำแข็งเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยเจอนะฮะ คือมันเจอแต่ว่าเจอเจอเกลิดัสแบบยืนหน้าคือเน้นยืน buff เฉยๆนะครับไม่ใช่ตัวออก skill เพราะว่าการจะทำเกลิดัสให้ skill แรงได้เนี่ยมันค่อนข้างยากมากในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะมีตัวละครที่กาชาไม่ได้อยู่นะครับก็คือโอ Seven Knights นะครับหรือพวกเกลิดัสนะครับพาอินะครับตัว buff ผมเนี่ยตัว ตัวเนี้ยตัวที่ถือธงอะนะฮะธงน้ำแข็งนะฮะเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นมิเลียนะครับมีสามตัวตอนนี้ออกมาเป็นตัวละครที่ได้จากกิจกรรมเท่านั้นนะครับไม่สามารถกาชาได้อีกวิธีหนึ่งที่จะได้มาก็คือต้องเปย์เท่านั้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างแพงด้วยนะฮะ ซึ่งการที่จะทำให้ตัวละครพวกเนี้ย เลเวลเต็มของเต็มแล้วก็อัพ status ต่อไปได้เนี่ยมันต้องลงทุนสูงมากหรือต้องใช้เวลาในการสะสมนานมากนะฮะ คนที่เล่นใหม่เนี่ยไม่สามารถทำได้เลยนะ อย่างอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเกลิดัสนะครับ มีเลเวลสี่สิบแปดอยู่นะเกลิดัสนะครับ
물의 창이야.
บ้าจริง เหลือทาราเฟรย่าตายแล้วนะครับเอาไม่ไหวแล้วแหละไม่น่าไหว เว้นแต่ ช้าหมดทีมไม่ติดเลยนะฮะ
그럼 달려 볼 까?
ไม่เป็นไร เออ
뭐, 이 정도지.
โอ้ยนะครับเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าลงเล่นๆไปนะครับอารีนา ว่าขึ้นมาถึงสี่สิบสามผมว่าก็พอใจแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือรีลงไปเรื่อยๆนะครับห้าดาวห้าดาวไปเรื่อยๆเล่นๆนะ มันก็กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปเรื่อยๆนะ <laughs> แล้วแต่จังหวะนะครับว่าจะเจอทีมอะไรบ้างนะครับอืม หรือบางครั้งเนี่ยมาถึงไอรีนเปิด skill อ่ะแบบฟุกๆเนี่ยก็ทำให้ชนะเหมือนกันนะอ่า แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมต้องไปหาแหวนทะลุเลือดเหลือหนึ่งละอยากใส่มากเลย แต่จริงๆอยากใส่ทะลุ cap มากกว่านะอยากให้เฟรย่ามันยิงทูธให้ตายอ่ะ คือแบบเฟรย่ายิงทูธไม่ตายแล้วโดนสวนเนี่ยแบบยับเหลือเกินนะฮะโอเคก็ win ไปสองตานะครับแพ้ไปสามตานะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็น arena ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับก็ใครยังสนใจอยากเล่นเกาหลีนะครับก็สามารถแวะมาเล่นได้นะสะสมของไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเกาหลีเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการตั้งตัวเนี่ยนานมากๆเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยอาจจะดูไม่นานนะครับเล่นเมื่อตอนเท่าไหร่นะ ตุลาพฤศจิกาพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรามกรากว่าๆสามเดือนสี่เดือนเนี่ยสามเดือนกว่าผมมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าลากเลือดมากๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็นผมมาแค่สี่เดือนผมมาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเอ้ยมันง่ายนะไม่ใช่นะคือผม ผมเหนื่อยมากนะครับใช้เวลาในการเล่นสูงมากแล้วก็ ใช้เงินยัดเข้าไปพอสมควรเลยเหมือนกันนะฮะไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าผมเติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ New World ด้วยเออเดี๋ยวผมหาทำคลิป นั่งสรุปยอดให้ฟังดีกว่าจริงผมแอบสรุปยอดไปแล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเปิดเผยหรอกนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแวะมาเล่นๆนิดนึงนะฮะจริงๆก็จะลงคลิปแค่จาฮาร่าแหละแต่ว่าก็อาจจะมาอัปเดต status เกาหลีนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย